อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูสายฝน พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูสายฝนจะมาสอนวิชาดนตรี จะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ติดตามกันไปเลยค่ะ เป็นไงคะ หยิบหนังสือ หยิบหนังสือเล่มนี้มาค่ะ หยิบหนังสือระดับชั้นป .5 เล่มนี้มาเปิดดูกันเลยค่ะ แล้วลองดูนะคะ วันนี้ครูสายฝนจะมาพูดถึงลักษณะของเสียงนั่นเองค่ะ ลักษณะของเสียง เสียงแรกเป็นเสียงเด็กค่ะ เด็กเป็นยังไงคะ เล็กแหลมนะคะ เสียงเด็กจะเล็กแหลมและให้ความรู้สึกสดใสบริสุทธิ์นะคะ ต่อไปจะเป็นเสียงผู้ชายค่ะ เสียงผู้ชายเป็นยังไงคะ เสียงผู้ชายก็จะทุ้มใหญ่ ให้ความรู้สึกเป็นไงคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ อบอุ่นนะคะ ผู้หญิง เสียงผู้หญิงเป็นยังไงคะ เสียงผู้หญิงแหลมสูงค่ะ ให้ความรู้สึกสดใสร่าเริงนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่านักเรียนเป็นเสียงแบบไหนเอ่ย ลองเลือกดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิดีโอดีๆ ที่ครูฝน หยิบยกมาให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
พุทธา นุภาพ นำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ยน้อยใหญ่ เท วา อารักษ์ ทั่วไป ขอ ให้เป็นสุข เอ่ยสวัสดี เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกล กลับอุ่นไอ ไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้ หรือเปล่า ว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ใน ความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ
จากวิดีโอที่เด็กๆได้ดูสรุปได้ดังนี้นะคะ ลักษณะเสียงขับร้องในวง ดนตรีนะคะ เสียงขับร้องในวงดนตรีไทยมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ มีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน 1. มีความไพเราะอ่อนหวาน 2. มีการร้องเอื้อนโดยการทำเสียงเออหรือเอยเป็นช่วงๆ 3. มีความกลมกลืนกับเสียงของเครื่องดนตรีที่บรรเลงไม่ขัดกัน 4. มีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับจังหวะและทำนองเพลงที่ขับร้องนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเสียงขับร้องในวงดนตรีสากลบ้างนะคะ มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มีความไพเราะและเล่นระดับเสียงสูงต่ำตามบทประพันธ์เพลงค่ะ 2. ไม่มีการร้องเอื้อนเหมือนดนตรีไทย แต่จะมีการเอื้อนเสียงบ้างตามอารมณ์เพลงค่ะ 3. มีความกลมกลืนกับเสียงของเครื่องดนตรีที่บรรเลงไม่ขัดกัน 4. มีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับจังหวะ และทำนองเพลงที่ขับร้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนได้ศึกษาดูแล้วก็คิดตามแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประเภทของวงดนตรีไทยดีไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ใครพร้อมที่จะไปกับครูฝนแล้ว ยกมือขึ้น ไป เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอที่จะทราบกันแล้วนะคะ ครั้งต่อไปพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ